อ้าวสบายดีแล้วก็สวัสดีน้องปรารถนา
สวัสดี
ในประเทศไทยอีกมือหนึ่งนะครับ มือนี้เราเดิน้ทางมาที่
แม่นแล ว
กลับจากอยุธยาเนาะ
แม่น
จังไหนหมวนบ่อยุธยาอยากไปอีกบ่
ม่วน
ยังเที่ยวบ่เบิดได้น่ะ
<laughs> ก็ ยังหลายบอร์ดเลยยังไป
ตอนแรกแท่นจะพากันไปกรุงเทพก็ปิดไปซะก่อนนะฮะปิดไปซะก่อนเพราะว่า
อากาศหนาว
มันเมื่อยเนาะ
เมื่อยแล้ว
<laughs> เที่ยวไปเที่ยวมาเฮ้ยเมื่อยนี่หว่าโอ้เมื่อยก็เลยเอาหนังรถกลับแห้งเมื่อยก็เก่าวันนี้
พลอยเลย มันเมื่อย
ก็เลยได้มา
<laughs> หนังรถ
วันนี้เรามาโผล่อยู่ที่บ้านผมเองครับสกลนครนะครับอำเภอบ้านม่วงนะฮะ หิวยัง
หิวอยู่ยังไม่ได้กินข้าวสวย
หิวอยู่
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
กับพอดีเลย 12 โมงนะฮะเดี๋ยวเราจะขี่คันนี้ไปนะ คันนี้แบบลุ้นอมตะเลยนะฮะท่านผู้ใดเคยเห็นยามาฮ่าคันนี้โอ้ตั้งแต่30 ปีก่อน30 ปีก่อนแม่นบ่ฮึ40 ปีก่อน แต่มีการมา adapt อันนี้เป็นรถของลูกค้านะเป็นรถของลูกค้าเป็นเอดูโรยามาฮ่าคือว่า adapt ใหม่หมดเลยฮะ ตั้งแต่โช้คอัพนะฮะมาจนเครื่องทุกอย่าง หลายหมื่นเหมือนกัน โช้คกันนิ่มอ่ะ โช้คนิ่ม โช้คนิ่มมาก น่าจะเป็นยามาฮ่ารุ่นไหนนะ รุ่นไหนกับบู เป็นรถวิบากเป็นเอดูโร ขับได้ปะ
บอตีนมาถึง
ขับได้คือคันแดงเก่าเฮาวะ
<laughs> น่าจะซ้ำกันเนาะ
คันนั้นก็ประมาณนี้แหละ
เนาะ
คนสูงกับขับได้
ยิน
นี่เป็น2จังหวะเป็น2จังหวะ
สองจังหวะ
2 จังหวะเครื่องเดิมๆของยามาฮ่านะครับป้าเข้าไปหายัง กินดีว่านะแต่ต้องลุยฝนไปยังหน่อย เนาะเอาโฮไปดีกว่าเนาะเอาโฮไปดีกว่า
ฝนตก แม่นกางร่มไป
ฝนตกเบิดมือเลยแผ่นเท่าว่าจะไปน้ำตกนี่เรียบร้อยเลยถ้าไปนี่
เปียกเลย
เปียก เปียกเอาไว้เพื่อหน้าดีกว่าบอกเพื่อหน้าถ้าฝนหยุดมีโอกาสเดี๋ยวพาไปนะ
เนาะ
ไป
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 เดี๋ยวไปกินเฝอ ไปกินเฝอ
เดี๋ยว
<laughs> ถ้าอยู่ทางสป.ลาวก็เอิญเฝอนะอยู่กรุงประเทศไทยก็ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ฮะก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวฮะก๋วยเตี๋ยว เนี่ยซักผ้าก็อยู่อย่างซี่แหละเต็มเลย ถ้าซักช่วงนี้ตากเองโอ้โห หมแห้งง่ายเลยอ่ะ ต้องได้อาศัยเครื่องอบนะฮะ ป้าเดี๋ยวเฮากำลังจะพาน้องปาดนะครับไปหาอย่างกินนะฮะก็จะพาใจกลางอำเภอนะครับ อำเภอหรือว่าเมืองนะฮะเมืองบ้านม่วงอำเภอบ้านม่วงนะฮะ อ๋อหลุดละหลุดละ
เดี๋ยวมันฮัก
ฮะหักเลยบ่
เดี๋ยวหักเลย
โอ้ก็จับโอ้ยแล้วผมหัก
มันไม่ได้หักมันปีน
มันปีนบ่นึกว่ามันหัก
มันปีน
จับไว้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 เอาไปไปไป ห้องก็ขี่แค่20นึงนี่เลยนี่ขี่แค่20นึงนะฮะ ก็เป็นอำเภอนี่น้อยเด้ออำเภอบ้านม่วงเด้ออำเภอของส้นเผ่าผู้ไทยนะฮะ อำเภอของส้นเผ่าผู้ไทยมีแต่คนผู้ไทยอาศัยอยู่แต่ว่าห้างสรรพสินค้านี่ยังหลายเลยเซเว่นนี่3สาขาพุ่นนะบิ๊กซีอีโลตัสอีนะฮะ DIY อีกตลาดสดครับขวามือ ตลาดสดนี่ก็เริ่มเปิดแล้วนะฮะ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มที่จะทำมาหากินแล้วเดี๋ยวตั้งแต่เฮาตอนแรกจะกินโหป่านะกินโหป่ามาหนึ่งซิมีบ่เนาะ จะมากินป่าวะ
กิน
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกอะก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกอะก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกอะ ก๋วยเตี๋ยวป๊อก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  ผลไม้ก็หลายเด้อสายมือทุเรียนกับ เอียงก็คือผลไม้อันสุลต่านนะผลไม้สุลต่านกับพวกเอียงก็เขาเอิ้นว่าเอียงก็คือ ลืมซื้อไปแล้วอันนี้ก็โอ้ยเอาเจอกันร้านก๋วยเตี๋ยวเลยดีกว่า เดี๋ยวพอแล้ว เอาเดี๋ยวฮอดร้านแล้วนะฮะเป็นร้านในตำนานอีกร้านหนึ่งที่เราจะพามาซิมเฝอนะฮะ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะฮะเดี๋ยวให้น้องปาดไปเบิ่งนะฮะ เฮาปกติเขาจะเข้าข้างหน้าเขาเข้าบ่ได้ครับเนื่องจากเอ็ดถนนนะ ทำถนนขุดถนนนะฮะนี่ กำลังทำการว่างท่อระบายน้ำนะครับแล้วก็เอ็ดฟุตบาททางปุ้นเป็นสุภชัยการเกษตรนะครับสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะฮะ คุณนะ งบประมาณกามาหน้าฝนคักแท้ ที่จมทั้งนั้นเลยทั้งงบประมาณมาหน้าแล้งนี้ควันเต็มเลยฮะอ๋อถือแล้วครับมาหน้าฝนนี่แหละถือต้องแล้วนะฮะเอาเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวในตำนานนะครับสวัสดีครับเชฟครับมีอะไรบ้างครับอู้ เบื้องหม้อกับหูฮะ ทุกขั้นตอนเลย จะขาดบ่ได้เลยสำหรับการกินก๋วยเตี๋ยวนะนี่ก็คือต้องมีพริกจี้แล้วก็พักอย่างที่เราจับอยู่อะพักอย่าง
มันต้องมีผักกับ อันนี้ผักโหระพา
โหระพา แล้วก็กะหล่ำนะฮะ
เนาะประมาณนี้
โหระพากะหล่ำ
อ่ะพอแล้ว โอเค
ยัง บ่ ก๋วยเตี๋ยวเรือเซียงอยุธยา เดี๋ยวท้าจังหน่อยฮะจะท้าจังหน่อยเดี๋ยวได้งบประมาณในการสร้างเรือประกอบเรือไททานิกเซตกับข้างหน้านี่ก็จะกลายเป็นเรือครับจะเอ็ดเป็นเรือเลยได้นี่เนาะในอนาคตเนาะเอ็ดเป็นเรือเลย <laughs> โอ้หลายแต่คักคักคักเอาลองมาชิมเบิ่งเด้ออยู่นาสุภชัยการเกษตรนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือในตำนานนะฮะเอาอันนี้ก็วิธีการ ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ลวกดูดิ อ๋อวิธีการเอสน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะเดี๋ยวก็เลือกเขาล่นเขาล่นเขาล่น เสร็จแล้วมันจะดำเลย โจกลงไป โจกลงไป เสร็จแล้วเจ้าของร้านก็เสิร์ฟเองอยู่นี่มีบริการ Delivery นำนะครับเอสเซตปั๊บเราก็จะไปส่งเองเอสเซตปั๊บลูกค้าเต็มร้านอยู่แล้วขี่ไปส่งเซ้ยเลยโอ้เราให้ความสำคัญก็ลูกค้า เบียนอย่างดีเลย
โดนหัว
ลูกค้านั่งอยู่ร้านก็อาปะสวอเอามันไปแซ
อันนี้แหละ
ไปใส่เนาะพ่อค้ามีผู้เดียวปกติเราจะจ้างนะแต่ในช่วงนี้นะเราแบบต้องการที่จะเอสเองทุกอย่างนะ
แม่เอกกับมือ
เพื่อเป็น original ในทางร้าน นั่นแหละก็เลยต้องทำการส่งเอง เอาตอนนี้โอ้กินเผ็ดแท้ พริกร้านนี้เผ็ดเด้อ
เอาบอก
เอา บ่พ่อก็เอาอันนี้ใส่ไป
อืม
ก๋วยเตี๋ยวนะฮะหรือว่าเฝอนะถ้าเป็นอยู่ทางสปป.ลาวเขาก็จะเอิ้นเฝอ
เป็นห้องเฟอ
เอานี่บ่อันนี้คือซอสพริก
อ๋อซอสพริกโอเค
เป็นก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านเฮานี่เขาจะใส่ซอสพริกที่เพิ่นก็ซอสพริกกันนะ
น้ำมาเล่น
ใส่ซอสพริกเพื่ออย่างบ่เพื่อให้มัน
ซอสมาเล่น
หอม ใส่ไปปั๊บเส้นก๋วยเตี๋ยวจะหอมทันทีเลยเอาชิมมึงดูอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะฮะ เตี๋ยวน้ำตกเส้นเล็กเอิ้นว่าเส้นเล็กนะอันนี้นะเจ้าเอิ้นว่าเส้นอย่าง
อืม เฟอ
เจ้าเอิ้นว่าเส้นเฝอเห็นบ่
เฟออยู่แล้ว
มื้อนั้นเพิ่นไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว่าเอาเส้นเฝอ
ลืมสื่อฮะห้องจากไหนเนาะห้องเขาจะห้องจากไหนเนาะ
เส้นน้อยเส้นเล็ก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 
เส้นเฟอเอา
เส้นเล็กนี่ก็สียาวๆยืดๆนะ โอ้สดสุดๆเลยแบบนี้เอาคือสิหิวเนาะน้องสาวเฮาคือสิหิวนะ พริกแห้งมาเพื่อให้สีสันมันแรงขึ้น
โอ้โห้
โอ
โอ้โห
เอ้ย เอ้ย <laughs> อยู่นี่มีกะปิอะต้องกินข้าวกับกะปิครับคือกันอยู่ข้างล่างคือกัน
แม่
เพื่อที่จะเอาพริกมาจี้พริกจี้เสร็จแล้วก็คุย
ทางน้องมีพริกจีน
แซ่บนะแซ่บนะ ถ้ามือพริกจี้นี่มันบ่แซ่บอ่ะ
เพื่อความหอม
คือไปกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเขาบ่มีจังซี่นะเพราะว่าเขาบ่มีแล้วเขาจะมีเฉพาะแถวบ้านเฮา
อ๋อ เขาบอก อืม
แถวภาคอีสาน
จุฬาผัดเป็นมะเขือดิบเลยเผ็ดดิบๆเลย
เป็นดิบๆอยู่นี่เขาจะจี้นะถ้าจะลองชิมเส้นมั้งครับเส้นร้อนเส้นร้อนเจ้าแหละเส้นร้อน
อืมบ่มีกี เป็นร้อน <laughs> ร้อน
เส้นร้อนวุ้นเส้นเส้นร้อนนั่นแหละ
อืม
เส้นร้อนมันจะแห้งถ้าวุ้นเส้นมันจะ เปียกๆ
อ๋อ โอเค อ่า โอสีนมนะ
แต่มันก็เอื้อนคือกัน
อืม
ก็คือกัน โอ้
อืม มันละลายในปากเลย สุภาชัยการเกษตรนะทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็ <laughs> ได้ยืมกล้องของอาแขกผู้ไทดำมานะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือเราก็ มาเบิ่งแนวผักทุกคน มาเบิ่งแนวผัก นี่ ด้วยความที่ว่าแม่ของเราเป็นคนที่มักปลูกผักอ่ะทุกคนเราก็เลยว่าสิไปซื้อในผักเนาะ เมื่อให้เรานำ เดี๋ยวเบิ่งกันว่ามีรุ่นใดแน่เนาะ มะเขือนี่ มะเขือมะน้ำทุกคนมะบวบเนาะมะแตงโมมะสาลีครบสุดเลยทุกคน ดูว่าจะเป็นผักก็มีเนาะ นี่นี่จะเป็นอย่างเนาะนี่ มะพูแล้วก็มะขนอยก็ยังมะขนอยทุกคน นี่ขนอย ขนอย เอาทุกคนประมาณนี้ทุกคน มันจะเป็นในผักทุกคน ดูความที่ว่าเฮามาสุดนั้นแล้ว เห็นเนาะก็เลยว่าสิซื้อไปต้นแม่ทุกคน อันนี้เจ้าของร้านสบายด
สีบายดีสวัสดีค่ะ
สบายดี <laughs> มาซื้อในผักเลยรายเงินเลยเด้อ
อันนี้ 20อันนี้20
ถุงละเท่าไหร่
40 50 60 75 115 บาทจ้า
โอ้ 115 บาททุกคนได้ตั้งหลายปะนะได้ตั้งหลาย
เยอะแยะเลย ได้กินทุกอย่างเลย
ได้กินทุกอย่างเลย <laughs> ด้วยความที่ว่า
กินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยว
เซอร์เซเด้อเข้ากระหากินก๋วยเตี๋ยวเล็กกินนี่เลยฮะไอเซียง
ร้านนี่แหละ
<laughs> ร้านเชฟดังเลย
ตัดเกือบไหม
ตัดเกิบใหม่ <laughs> มาตัดเกิบอะ
ร้านตัดผมในตำนาน
อ๋อตัดผม ว้าวร้านตัดผม โอ้ เบิ่งแต่นี้เลยทุกคน นี่
ตัดผมแล้วครับ
เป็นเล็กอะเป็นเล็กอะ
ตัดผมครับผมเชิญ
ประตู ว้าตัดผมอ่ะสไมลี่ <laughs> โอ้
เอาทรงหล่อๆ
ได้ครับ
<laughs> ตัด ให้คนไม่หล่อหล่อได้
โอ้
หลิวเตอร์หัวเลยครับ
<laughs>
รู้จักหรือเปล่าหลิวเตอร์หัว
เต้ารีด
แล้วเอาอย่างมาติดคอ <laughs> อ๋อบอก
เฮ้ยอันนี้เป็น มันเป็นไม่ให้บ่ให้อันเสียดผมเข้าข้อ
อ๋อนึก <laughs> อ๋อนึกว่าเป็นแผล
เมื่อติดข้อ
<laughs> นึกว่าเป็นแผลที่คอ
ติดคอ
ไม่มันติดคอลงไปในเสื้อ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ก็
มันจะ <coughs> เอานี่ช่างเอมมี่นี่ช่างเอมมี่
<laughs> อ๋อ อ๋อช่างเอมมี่
ช่างเอมมี่ครับนี่แต่ก่อนก็
เอาอีกแล้วโฆษณาหลายรอบแล้วครับเนี่ยก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว
ก่อนขี่มอเตอร์ไซค์เลาะด้วยกันอยู่
อืม
เอา โทษครับโทษครับ เอาทรงไหนครับเอา เดี๋ยวโอ้ยเอา
เหนียว มันเหนียว
เดี๋ยวตัดให้ครับเอาทรงอะไรครับเอาทรง
ทรง
โมฮอค
ไม่เน้นสมอง
ทรงโมฮอคอะ มันจะเหลือแต่มุกกลางเหลือคางขึ้นนะ
บอก
เอา
ระวังไงครับ
เป็นหยังเนี่ยสังตัดผมได้นี่
อ้าวออกมาจากร้านตัดผมแล้วเรียบร้อยเป็นยังไงเนาะ
ได้เกือบไหม
เบิ่งทรงผมนู้จะเป็นยังไงทุกคน
ฮะ
นี่ตืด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 อ่ะเห็นแขนก็เห็นคอนี่
ชะแดน
แทเดนแทเดนนี่เห็นนี่เห็นนี่เห็นนี่
ทาแดน ทาแดน
แทเดน
แหละก็ได้ทรงผมทรงใหม่ละ
ทรงผมทรงใหม่
นี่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 อยู่ประมาณนี้ จังไหน
ปีข้าง
เนาะฮะ
อุ้ย คือลิงคือเก่ายังเป็นลิงคือเก่าเลย
เอาปะเดี๋ยวกลับครับมื้อนี้
โอเค
พาน้องปรารถนามาเลาะ ท่ามกลางฝนตก นั่นได้อย่างได้ในพัก
ซื้อแนวพักไปตอนเมย์
อ๋อซื้อในพักเนาะ
เนาะ
ไป
ไป
เอากลับใจมาตัดได้เด้อร้านเจมสันบาร์เบอร์ช็อป
ประมาณนี้แหละ อย่าลืมเซ็ตเบาะ
โอเค
เซ็ตเบาะ
โอเค ฮ่าฮ่าฮ่า
เมนค่ะด็อกเตอร์
ฤดูฝนก็ธรรมดาฤดูฝน
ค่ะ
เอาซื้อไก่หนึ่งตัวนะฮะ เมตรบุญร้านเก้าครับไก่ย่างนี่ฮะเจ๊เพิ่น ไก่ย่างนะฮะน่าจะใกล้ละชั่วโมงนี้นะฮะ สะดวกสบายแล้วเนาะไก่ย่างมาให้เรียบร้อย
แวะมาได้ค่ะ มองแซ่บ
ม่องแซ่บม่องเก่า มีเบิร์ดทุกอย่างเลย ก่อนย่อไปวัดพุ่นอ่ะโอ้เท่าแก่ เอามาอีกแล้วโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับย่างขนาดเลยเนาะพุ่นอ่ะมาอีกแล้วมื้อละ100ตัวเนาะเพิ่นขายมื้อละ100ตัวสุดยอดเลยนะ เอา ได้อาหารไปวัดแล้วไป
ครับผมขอบคุณ
ไปครับ ไปไป ไปไป เดี๋ยวเรา มารับน้องปรารถนานะครับเราก็จะเดินทางไปที่วัดกันนะครับ น่าจะเป็นวัดป่าดงหวายฮะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับคนนี้แบบว่าจัดเต็มเลย เอาไป
ไปดี
ไปวัดเร็วๆเร็วๆสายเราเร็วๆสายเร็วไปไปไป สวัสดีครับเอาไก่ออกไป ไปเตรียมตัวมื้อนี้
สวัสดีจ้าได้แล้ว
เอา มาทีหลังเลยเฮา เดี๋ยวถ้าน้องปราดนะฮะตามมานะฮะ โอ้ขยันเนาะ มาผู้ไทดำ <laughs> เอาแบะครับ นะแบะกับเจ้าของโรงเรียนนิสากรเนี่ย โอ้ย
ดังแล้ว
เออ
วิทิโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
เรียบร้อยเฮาก็ทำบุญในวันศีลนะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่วัดป่าดงหวายนะครับ กะ
คุณแล้วแหละ
ทุกวันศีลแหละเป็นไปได้กับมาทุกวันศีล
อิ่มเลย คนมา
ไปได้นะ ไปเดี๋ยวเฮาออกจากวัดป่าดงหวายครับ อากาศดีบ่บ้านอ้าย
บรรยากาศดีฝนตกตลอดเลย
ฝนตกตลอดเลยครึ้มฟ้านะครับวัดป่าดงหวายมีแต่ป่าล้วนๆเลยครับ
นี่เน่นบ่
บ่มี เป็นวัดปฏิบัติอย่างเดียว
โอเค ดีเนาะ ยังว่าอยาก
เพิ่นยังบอกมื้อแรงมีสวดมนต์ท่านสิมาก็มา
โอเค
สิมาก็มามีสวดมนต์
สวดมนต์เนาะ
สวดมนต์วันศีลนะ ไปเดี๋ยวเฮา เมื่อละบัดนี้นะก๋วยเตี๋ยวเลียติม
เรียติม
ก๋วยเตี๋ยวเลียติมกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็เลียติม ก๋วยเตี๋ยวเลียกระแล่ม
กระแลม
ตรงนี้เขาเขียวหมดเลย อันนี้เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่จะเข้าไปในอำเภอนะฮะ มีแต่ต้นกาทั้งหมดเนี่ยต้นเขาเนี่ย
เนาะ
ต้นเขาปนกับต้นหญ้า
คนกันเลย
หญ้ากับเขามันเข้ากันพอดี บิ๊กซี ฮอดแล้ว โอ้ได้ของมาจากวัดน้ำเนาะ เอาไป เอาซ้ำนี้ละมื้อนี้เอ็ดบุญเรียบร้อยแล้วนะครับ